68นะคะแล้วก็เป็นในส่วนของ 51 ที่ได้เทียบให้เห็นว่า 51 ทำยังไง 68 ทำยังไงเนาะ แล้วก็จะมีการเทียบคือในส่วนของการเทียบผลการเรียนเนี่ยเราไม่ได้เทียบเวลา เราไม่ได้เทียบความรู้นะคะแต่เรา เหมือนมันเป็นการเอาตัวผลการเรียนที่ได้ตามหลักสูตร 68 ที่เราบอกว่า เด็กได้ระดับผลการเรียนเป็นเริ่มต้นพัฒนาชำนาญหรือเชี่ยวชาญ ใน 8 ก้อนความสามารถเนี่ยนะคะเราจะเอาไปเป็นผลการเรียนตามหลักสูตร 51 อย่างไร นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ได้ช่วยได้ อาจจะพูดแบบ ภาพรวมให้ค่ะแต่ว่าในส่วนของตรงนี้ก็คืออยากให้ทางเขตหรือว่าทางโรงเรียนเนี่ยได้พูดคุยสนทนามากกว่าว่ามันมีประเด็นไหนที่เราจะต้องเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะไปต่อได้เนาะ
อ๋อครับผมเข้าใจแล้วครับก็ในเบื้องต้นนะครับทางท่านวิทยากรนะครับท่านก็ได้พูดไปในภาพรวมในเวลานี้ก็อาจจะอยากจะให้พวกเราใช้เวทีตรงนี้นะครับทางโรงเรียนนะครับมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับที่ยังตอบคำถามไม่ได้ว่าเราอยากจะทำอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าเราจะเดินทางยังไงต่อไปนะครับตอนนี้ทางท่านวิทยากรอยากจะให้ตรงนี้เป็นเวทีแลกเปลี่ยนกันนะครับเราจะได้รู้ว่าเราควรจะเติมอะไรให้ใช่ไหมครับ
ค่ะ อ่าฮะคือ มีช่วงน่าจะเมื่อวันสองวันก่อนนะคะก็มีทางเขตพื้นที่แต่ว่าไม่ใช่ที่ลพบุรีเนาะ โทรมาถามในกรณีที่เด็กจะย้ายระหว่างเทอมอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือตอนนี้เด็กจบ เด็กที่อยู่ป.1 กำลังจะย้ายถูกไหมคะ ทีนี้การย้ายเนี่ยการย้ายคือการเปลี่ยนโรงเรียนเนาะ การเปลี่ยนโรงเรียนโดยปกติเนี่ยเราจะใช้วิธีการ เทียบโอนผลการเรียนถูกไหมคะในกระบวนการเนี่ยเราจะใช้กระบวนการเทียบโอนผลการเรียนตามที่นำเรียนไปว่าการเทียบโอนผลการเรียนมันคือการที่เราเอาผลการเรียนรู้ของผู้เรียนจากอีกโรงเรียนหนึ่งไปไว้ ไปโรงเรียนที่เด็กจะไปอันนี้คือการเทียบผลการเรียนแต่ การเทียบโอนนะคะแต่ในกรณีนี้เด็กที่เขาจบภาคเรียน จบภาคเรียนที่ 1/2568 แล้วจะย้ายไปอยู่อีกโรงเรียนหนึ่ง นะคะ ซึ่งการย้ายไปถ้าเป็นการย้ายระหว่าง 51 กับ 51 ก็ไม่มีปัญหาอะไรถูกไหมคะเพราะว่าสิ่งที่จะไปกับเด็กก็คือเอกสารปพ.1
ครับ
ที่เด็กจะต้องถือไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในกรณีเดียวกันนะคะเด็กที่อยู่ในหลักสูตร 68 จะย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนที่ใช้หลักสูตร 51 เด็กก็ต้องถือผลการเรียนไปด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
คือถือปพ.1 ไป แต่ว่าปพ1เนี่ยนะคะเด็กป1จะได้ปพ1ก็ต่อเมื่อเขาจบป1แล้วเท่านั้นเขาถึงจะได้ถูกไหมคะ
ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่จะย้ายระหว่างเทอมป1ก็เลยไม่มีผลการเรียนไปให้
อืมอืม
ไม่มีผลการเรียนแต่ว่าสิ่งที่โรงเรียนจะต้องเด็กจะต้องถือไปด้วยก็คือโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนต้นทาง ทีนี้เนื่องจากว่าเราเป็นโรงเรียน68แล้วโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาที่จะอยู่ในปพ1ของโรงเรียนที่ ต้นทางเนี่ย ควรเป็นหลักสูตรสถานศึกษาอันไหน
อืมแล้วก็ต้องไป 68
ก็ต้องบอกว่าต้องเป็นหลักสูตรสถานศึกษาของ51
อืม
เพราะว่าตามที่พี่เรียนเบื้องต้นว่า68ยังไม่มีเอกสารปพหลักฐานทางการศึกษาที่ เป็นของ68เพราะเราอยู่ระหว่างของการทดลอง ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนที่เป็นเอกสารบังคับแบบ
ครับ
ต้องใช้หลักสูตร51ต้องใช้หลักสูตร51เพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กที่จะไปจากโรงเรียนสมมุติเด็กที่จะใช้ที่จะไปจากโรงเรียนหลักสูตร68ก็ต้องถือปพ1ไปด้วยเหมือนกันถูกไหมคะเพราะว่าโรงเรียนเดิมแต่ว่าไปด้วยโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาของ51
ครับ อ๋อ
หรือจะไม่มีปพ1ไป เพราะว่าสุดท้ายยังไงก็แล้วแต่พอเด็กไปจบป.1 ที่โรงเรียนอื่น ผลการเรียนที่เขาจะได้นั้นน่ะมันก็คือเป็นของโรงเรียนที่ปลายทางถูกไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือยังไม่มีผลการเรียนไป เพราะฉะนั้นก็อาจจะยังไม่มีปพ1ก็ได้แต่ว่าอะไรเราจะให้อะไรเขาไปก็คือต้องให้ไปว่าเด็กเขาได้เรียนอะไรไปบ้าง
อืม
นะคะก็อาจจะต้องให้ผลการเรียนตามหลักสูตร68นี้ไป นะคะเขาอยู่ในระดับไหนอย่างไรนะคะอาจจะสรุปความสามารถของนักเรียนคนนี้ให้กับ ให้เด็กถือติดตัวไป
อืม
แต่ถ้าเด็กอยู่ป.2 ถ้าเด็กอยู่ป.2 แล้วย้ายโรงเรียน เด็กก็ต้องได้ปพ1ไปถูกไหมคะ
ครับ
ปพ1ที่จะติดตัวเด็กไปก็คือผลการเรียนในระดับชั้นป.1 ตามหลักสูตร51ด้วยเช่นกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กอยู่ป.2 โรงเรียนต้นทางเรียนด้วยหลักสูตร68ต้องมีผลการเรียนก็คือปพ1ของชั้นป.1 ตามหลักสูตร51ไป
อืม
ค่ะ
ครับก็แสดงว่าถ้าย้ายโรงเรียนก็คือยังไงเอกสารถ้าจบก็คือยังไงต้องมีปพหนึ่งปี51นะครับก็คือเราถึงแม้ว่าเราจะเป็นหลักสูตร68ก็ตามคือเราดำเนินการตามหลักสูตรใหม่ที่เราเข้าระบบแต่เวลาเราย้ายยังไงเราก็ต้องมี 51เข้าไป
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะค่ะ
อืมครับผม
แล้วทีนี้เมื่อวานที่พี่อ่านในตัวของประเด็นก็คือแล้วจะเอาข้อมูลเด็กเข้าสคูลมิดด้วยหลักสูตรอะไร อันนี้ก็ต้องตอบว่าเข้าด้วยหลักสูตร 51
ครับ
เข้าด้วยหลักสูตร 51 แต่ว่ายังไม่มีผลการเรียนถูกไหมคะ
อืมใช่ครับใช่ครับ
ยังไม่มีผลการเรียนเด็กจะมีผลการเรียนก็ต่อเมื่อจบป.1 หรือจบป.2 หรือจบป.3 เด็กถึงจะมีผลการเรียน เพราะฉะนั้นในการที่จะเอาผลการเรียนเข้าในระบบสคูลมิดคือเข้ามาเลยเนี่ยนะคะโรงเรียนก็เข้าด้วยหลักสูตร 51
ครับ
แต่พอจะเอาผลการเรียนเข้าต้องแปลงผลการเรียนจากหลักสูตร 68 เป็นหลักสูตร 51 แล้วก็เอาผลการเรียนที่แปลงแล้วไปบันทึกในระบบสคูลมิดของโรงเรียนของเด็ก
อืม อืม
ค่ะอันนี้คือกระบวนการ
ครับก็น่าจะได้แนวทางที่ชัดเจน ไม่ทราบว่าลงทางโรงเรียนสังกัดสพปลบ2มีข้อสงสัยในประเด็นนี้ไหมครับ ดีเราได้ความรู้ที่เป็นแนวทางที่กระจ่างชัดเจนพอสมควรเลยนะครับถ้ามีอยากจะให้ใช้ เวลานี้นะครับในการสอบถามท่านวิทยากรเพิ่มเติมได้เลยครับมีไหมครับถ้ามีเชิญเลยนะครับ ดูแล้วในประเด็นนี้น่าจะไม่มีอะไรสงสัย <laughs> นะครับน่าจะชัดเจนในเรื่องของการที่จะย้าย โรงเรียนยังไงเราก็ยังต้องคงของ51ไว้นะครับที่เราจะย้ายโรงเรียนนะครับเพราะว่าเนื่องจาก68ยังไม่ได้ประกาศเนาะเป็นหลักสูตรชาตินะครับตอนนี้ก็ชัดเจนเลยครับ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผม ท่านวิทยากรมีประเด็นตัวไหนที่อยากจะเสริมอีกไหมครับ
วันที่ 24 เราจะจัดคลินิกวิชาการอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นประเด็นที่เคลียร์วันนี้แหละเพราะว่า ในช่วงของ เดือนที่แล้วเราไม่ได้จัดเนาะเพราะว่าก็เห็นว่าเป็นช่วงที่คุณครูประเมิน PA บ้างท่านสน.ประเมิน PA บ้างก็เลยหยุดให้1เดือนนะคะอย่างนั้นวันที่ 24 ก็คือวันศุกร์ที่ 24 เนี่ยเราจะมีคลินิกวิชาการ นะคะในประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็จริงๆแล้วนะคะในส่วนของการวัดและประเมินหรือว่าในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนะคะ ถ้ามีประเด็นสงสัยหรือว่าก็ฝากทางเขตนะคะว่า ถ้า อยากให้ช่วยในประเด็นไหนอีกนะคะ ทำไปแล้วเนี่ยนะคะอาจจะมีประเด็นที่อยากให้เคลียร์อยากอะไรก็คือเรามีเวทีอย่างนี้ได้ตลอดเวลานะคะอาจจะไม่ได้เป็นทางการอาจจะไม่ต้องมานั่งรวมกันนะคะหรือว่ามีเวลาสักชั่วโมง2ชั่วโมงในการที่จะสื่อสารอันนี้ก็ยินดีได้ในทุกประเด็นค่ะที่ตอนนี้ทางส่วนกลางก็ เหมือนมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการให้บริการวิชาการกับโรงเรียนค่ะ ก็ไม่ต้องรอว่าส่วนกลางจัดให้นะคะทางเขตพื้นที่เห็นว่านะคะมีประเด็นที่จะ มาร่วมกันเคลียร์นะคะก็แจ้งความประสงค์เข้ามาได้เลยค่ะ
อ๋อครับผมก็ถือว่าเวทีวันนี้ได้สร้างความกระจ่างให้กับบุคลากรนะครับไม่ว่าจะเป็นทางศึกษานิเทศที่เป็นผู้ดูแลหลักเลยนะครับแล้วก็ทางโรงเรียนที่เป็นผู้ปฏิบัตินะครับเพราะว่าหลายประเด็นเราก็ยัง มีข้อสงสัยอยู่แล้วก็วันนี้ ได้มารับรู้ถึงแนวทางที่เป็นแนวทางที่ถูกต้องจากท่านวิทยากรนะครับก็ น่าจะต้องมีคำถามเรื่อยๆนะครับแต่ว่าวันนี้บางทีอาจจะ ยังคิดประเด็นไม่ออกนะครับ
โทร ฝากทางโรงเรียนนะคะก็คือโทรมาถามได้เลยเนาะว่าติดขัดอะไรก็โทรมาได้เลยเอาเบอร์ที่กลุ่มไว้ก็ได้ค่ะ02
ครับผมสักครู่นะครับ
นะคะค่ะ
02
02 288
288
5764ค่ะ
5764นะครับ
ค่ะค่ะ
โอเคครับผมตัวนี้ก็จะได้
อันนี้เบอร์ที่โต๊ะค่ะก็โทรได้
ครับ
ตลอดยกเว้นหลังจากกลับบ้านแล้ว
<laughs> ครับผมก็ยังไงทางโรงเรียนก็หลายๆโรงเรียนเราพอเราได้ขับเคลื่อนเราก็ในเบื้องต้นเราก็อาจจะเกิดความกังวลนิดนึงนะครับแต่วันนี้ถือว่าเราได้แนวทางที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีโรงเรียนหลายหลายโรงเรียนนะครับก็อยากจะได้รับความรู้ตัวนี้เสริมเพิ่มเติมไม่ทราบว่าตัวที่ทางท่านดรจรุนศรีพูดวันนี้ สไลด์สามารถให้เผยแพร่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยว save เป็น PDF ให้นะคะเมื่อกี้มัน
อ๋อ
อยู่ใน Canva อยู่เมื่อกี้สลับเครื่องกับน้องก็เลยหาไฟล์ที่จะโชว์ให้เห็น ระหว่าง ตัวของ68กับ51น่าจะอยู่เครื่อง ที่พี่ทำงานประจำอันนี้เครื่องของน้อง
เย็น
ค่ะ
อ๋อ ครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านในเบื้องต้นเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้นำสไลด์ของวันนี้ไปน่าจะต้องได้ดูเพิ่มเติมนะครับรวมถึงวันนี้เราทางสำนักงานเขตอาจจะมีการบันทึกข้อมูลตัวนี้ไว้ด้วยเพราะว่าเราจะต้องมาฟังอีกได้เรื่อยๆแต่ก็ไม่น่ากังวลครับเพราะว่าท่านวิทยากรก็ได้เปิดช่องทางให้เราแล้วว่าถ้าเกิดเรามีปัญหาให้เราถามได้ตลอดเวลานะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ในเวลาที่เหลือนะครับทางโรงเรียนมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ มีไหมฮะเพราะถ้าเราถามในช่องทางที่เราซูมในวันนี้ทางเพื่อนพี่น้องเราที่อยู่ในระบบเนี่ยก็จะได้ฟังไปพร้อมๆกันเราจะได้เรียนรู้ถึงแนวทางไปพร้อมๆกันนะครับ ยังมีเพิ่มเติมอีกไหมครับ หรือไม่ก็พิมพ์เข้าในช่องแชทก็ได้ครับถ้าเข้าในช่องแชท ครับเป็นข้อคำถามเก็บไว้เดี๋ยวทางฝ่ายจัดนะครับ ทางศึกษานิเทศเองนะครับก็จะนำข้อคำถามทุกข้อคำถามแล้วครับแล้วก็จะสรุปคำตอบแล้วก็อาจจะส่งไปให้ทางโรงเรียนได้เป็นข้อมูลเก็บไว้นะครับในการนำไปใช้ในการจัดทำหลักสูตรในเบื้องต้นเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ หรือว่าถ้าสงสัยอีกยังคิดไม่ออกก็สามารถพิมพ์เข้ามาในกลุ่มไลน์ที่ทางเราได้สร้างเอาไว้นะครับเพื่อที่ถ้าเกิดท่านอาจจะไม่สะดวกที่จะถามเองเดี๋ยวทางสน.ก็จะรบกวนถามท่านดร.จรุนศรีให้นะครับวันนี้ท่านได้มีความเมตตามาพูดคุยกับพวกเรานะครับทำให้เราได้แนวทางเยอะแยะเลยนะครับ
ไม่ฟัง
ตอนนี้ท่านดร.จรุนศรีมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเดี๋ยว ขณะนี้ท่านเขตมีภารกิจสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้าจะเข้ามาขอบคุณ
ค่ะ
สักครู่หนึ่งนะครับ
มีคุณครูถามมาว่านะคะโรงเรียนบ้านบัวชุมนะคะ ถามมาว่าเกรดที่ลงสคูลมิทต้องเป็น1 2 3 4อย่างเดียวไหมคะหรือว่าสามารถลงได้ 1.5 2.5 ลงได้ตาม ความเห็นของคุณครูได้เลยค่ะไม่จำเป็นต้อง1 2 3 4อย่างเดียว1 2 3 4มันเป็นเกรด เกรดเดิมใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เรามี8เพราะฉะนั้นเนี่ย จะซอยย่อยเป็น8ก็ได้เพราะว่ามันก็คือเป็นเกรดตามหลักสูตร51นะคะทีนี้การให้เกรดตรงนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นในรูปของคณะกรรมการ ก็ได้นะคะหรือว่าคุณครูผู้สอน นะเพราะฉะนั้นก็ลงได้ตามความเป็นจริงตามเห็นสมควรค่ะ ไม่จำเป็นต้อง1 2 3 4ตาม ระดับของ68ค่ะ
อ๋อแสดงว่าทางโรงเรียนอาจจะยังไม่มั่นใจว่าเพราะว่า68คือมันไม่มีจุดห้าใช่ไหมครับแต่ก็อาจจะยังไม่มั่นใจ
ใช่ ค่ะ
แต่ท่าน วิทยากรได้บอกชัดเจนแล้วว่าเรายังเป็นของ51ในการลงสกูลมิตรถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดังนั้น 51 มี8ระดับเราก็ลง8ระดับ
ก็ลอง8 ระดับได้ค่ะใช่ค่ะ
ตามของเด็กเลย โอเคครับตัวนี้ถือว่าชัดเจนเลยครับตัวนี้ถือว่าชัดเจนมากที่เรากังวลอยู่แล้วก็บางทีก็กังวลในส่วนนี้เหมือนกันนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่าชัดเจนว่าการลงอะไรในสกูลมิตรเราจะยังใช้ของหลักสูตร 51อยู่
51 ค่ะ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นการย้ายโรงเรียนย้ายอะไรไปก็ตามเราจะมีอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ51อ่ะปกติถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เข้า68ยังไงเราไปแล้วก็ไป51แต่เราเข้า68แล้วก็จริงแต่เวลาเราย้ายออกอะไรยังไงเราก็ต้องติดของ51ไป
ใช่ค่ะ
นะครับติดของ51ไปโอเคครับถือว่าชัดเจนครับผม
ซึ่งถ้าประกาศใช้เป็นหลักสูตรชาตินั่นแหละถึงจะมีปพ หรือว่าจะเรียกอย่างอื่นก็อะไรแล้วเป็นหน้าตาของเด็กเองนะคะต้อง เนาะ ก็อันนี้ก็คือต้องบอกอีกอันนึงก็คือว่า หลักไอ้ปพต่างๆเนี่ยมันมากับหลักสูตรแต่ละฉบับเนาะ อย่างปพ1ถึงปพ9มันมากับหลักสูตร 4 4แต่พอเหลือหลักสูตร51มันมีแค่3ตัวนะคะตัวอื่นเนี่ยมันเป็นเครื่องมือสำหรับครูที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยนะคะ ค่ะ
ครับผมก็
รหัส รหัสวิชามีคุณครูถามนะคะ น่าจะเป็นท่านผอ.โรงเรียนรหัสวิชาชื่อวิชาเหมือนของ51ใช่ค่ะ
อ๋อ
เหมือนของ51หมดเลย ก็คือลงด้วย ลงในระบบสคูมิตด้วยหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตร51เพราะฉะนั้นหลักสูตร51ก็จะมีรหัสวิชา มีชั่วโมง มีอะไรใช้ของหลักสูตร51หมดเลย ยกเว้นไม่ใช่ยกเว้นค่ะ เพียงแต่ที่เราต้องทำก็คือต้องแปลงผลการเรียนตามหลักสูตร68ไปเป็นผลการเรียนตามหลักสูตร51ให้กับวิชาต่างๆที่อยู่ในโครงสร้างหลักสูตร51ค่ะ
โอเคถือว่าชัดเจนครับผมทางโรงเรียนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีนะครับตอนนี้ทางวิทยากร น่าจะ หมดแล้วนะครับ <laughs> หมดตรงนี้แล้วนะครับก็ถ้าเดี๋ยวถ้ามีข้อคำถามอะไรเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวทางศึกษานิเทศก็จะอาจจะประสานไปโดยตรงหาท่านโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้
ค่ะ
มีคำตอบที่ชัดเจนเพราะบางทีเราก็มาบางทีก็ยังอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่วันนี้ถือว่าเป็นแนวทางที่ถือว่ามาได้ ชัดเจน 100% เลยนะครับก็วันนี้ ในช่วงสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับท่านรองกิติภพสะสงครามภูนะครับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต2นะครับได้กล่าวขอบคุณท่านวิทยากรนะครับและขอกล่าวปิดการอบรมนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับก็ เรียนท่านดร.จรูญจาก ไทยสงฆ์นะครับวันนี้ ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต2แล้วก็กลุ่มศึกษานิเทศต้องกราบขอบคุณท่านดร.จรูญศรีแจบไทยสงฆ์รองผู้อำนวยการสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาสำนักวิชาการ และมาตรฐานการศึกษาเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ได้มาให้ความรู้ในเรื่องของการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรทั้งปฐมวัยและ ประถมนะครับหลักสูตรของ668นะครับในวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ท่านได้เสียสละเวลาและมาให้ความรู้ให้แนวทาง ให้กับโรงเรียนและก็ให้ความชัดเจน นะครับ วันนี้ก็คือทางกลุ่มศึกษานิเทศและก็ทาง ผู้บริหารโรงเรียนคณะครูต้องกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางคณะด้วยวันนี้เราได้รับความรู้ มากมายและก็เป็นแนวทางในการนำไปปฏิบัติในของหลักสูตร51ซึ่งจะเปรียบเทียบกับหลักสูตรที่เรา ในสปป.ลพบุรีเขต2เรา ทุกโรงเรียนนะครับเทียบกับ68 100% นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอ อนุญาตปิดประชุมนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ